คุณภาพชีวิตที่ดีนอกจากเรื่องเงินและความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ การดูแลสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรละเลยเช่นกันค่ะ เพราะจิตใจคือแรงขับเคลื่อนสำคัญในการดำรงชีวิต ถ้าใจเราแข็งแรงก็จะมีพลังในการใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีคุณภาพค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังขายไอเดียพอดแคสต์ พอดแคสต์เพื่อการพัฒนาชีวิต ก่อนที่เราจะรู้ว่าต้องดูแลสุขภาพจิตใจของเราให้ดีได้อย่างไร วันนี้นะคะ ไอเดียจะชวนคุณผู้ฟังมารู้จักกับแบบทดสอบสุขภาพจิต และทำความเข้าใจว่าสุขภาพจิตจริงๆแล้วหมายถึงอะไร สุขภาพจิตนะคะก็คือภาวะทางจิตใจของบุคคล ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและปัจจัยต่างๆที่เข้ามากระทบ โดยเฉพาะในปัจจุบันที่ทุกอย่างมักเกิดขึ้นและเปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็วค่ะ แม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นเรื่องธรรมชาติของทุกอย่าง แต่บางครั้งจิตใจของมนุษย์เราก็ตั้งรับการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ทัน และไม่สามารถปรับสภาวะให้เข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในทันที ก่อให้เกิดความเครียด ความวิตกกังวล และอาจกลายเป็นปัญหาสุขภาพจิตค่ะ เช่น โรคซึมเศร้าและเราก็รู้กันดีว่าโรคซึมเศร้านั้นน่ากลัวขนาดไหน ไม่มีใครอยากเป็นอย่างแน่นอนค่ะ ยิ่งถ้าเรานะคะเข้าใจสภาวะสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตใจของตนเองมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งช่วยให้เราเนี่ยรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นได้มากเท่านั้น และยังเป็นประตูบานแรกที่ช่วยให้เราเนี่ยรับรู้ถึงวิธีการรับมือ หรือว่าหาทางออกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มีแบบทดสอบสุขภาพจิตที่น่าสนใจอยู่หลายรูปแบบค่ะ แต่ในวันนี้เราจะใช้แบบทดสอบดัชนีวัดสุขภาพจิตคนไทยฉบับสั้น 15 ข้อ อ้างอิงมาจากกรมสุขภาพจิต คำถามต่อไปนี้นะคะ จะถามถึงประสบการณ์ของคุณในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ให้คุณนะคะ สำรวจตัวเองและประเมินเหตุการณ์ อาการหรือว่าความคิดเห็นความรู้สึกของตัวเองว่าอยู่ในระดับไหน แล้วตอบลงในช่องคำตอบที่เป็นจริงกับตัวเองมากที่สุดค่ะ โดยคำตอบนะคะจะมีด้วยกัน 4 ตัวเลือกก็คือ 1. ไม่เลย หมายถึงไม่เคยมีเหตุการณ์ อาการความรู้สึก หรือว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องนั้นๆ 2. เล็กน้อย หมายถึงเคยมีเหตุการณ์ อาการ ความรู้สึกในเรื่องนั้นๆ เพียงเล็กน้อย หรือว่าเห็นด้วยกับเรื่องนั้นเพียงเล็กน้อย 3. มาก หมายถึงเคยมีเหตุการณ์ อาการ ความรู้สึกในเรื่องนั้นมากๆ หรือว่าเห็นด้วยกับเรื่องนั้นมากๆค่ะ ข้อที่ 4 ก็คือมากที่สุด หมายถึงเคยมีเหตุการณ์ อาการ ความรู้สึกในเรื่องนั้นๆ มากที่สุด หรือว่าเห็นด้วยกับเรื่องนั้นๆ มากที่สุด และคำถามสั้นๆ 15 ข้อนะคะ ก็คือ ข้อที่ 1 ท่านรู้สึกพึงพอใจในชีวิตหรือไม่ ข้อที่ 2 ท่านรู้สึกสบายใจหรือไม่ ข้อที่ 3 ท่านรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้กับการดำเนินชีวิตประจำวันหรือไม่ ข้อที่ 4 ท่านรู้สึกผิดหวังในตัวเองหรือไม่ 5 ท่านรู้สึกว่าชีวิตของท่านมีแต่ความทุกข์หรือไม่ 6 ท่านสามารถทำใจยอมรับได้สำหรับปัญหาที่ยากจะแก้ไขเมื่อมีปัญหาได้หรือไม่ ข้อที่ 7 ท่านมั่นใจว่าสามารถควบคุมอารมณ์ได้เมื่อมีเหตุการณ์คับขันหรือร้ายแรงเกิดขึ้นได้หรือไม่ ข้อที่ 8 ท่านมั่นใจที่จะเผชิญกับเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นในชีวิตได้หรือไม่ ข้อที่ 9 ท่านรู้สึกเห็นใจเมื่อผู้อื่นมีทุกข์หรือไม่ ข้อที่ 10 ท่านรู้สึกเป็นสุขในการช่วยเหลือผู้อื่นที่มีปัญหาหรือไม่ ข้อที่ 11 ท่านให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นเมื่อมีโอกาสหรือไม่ ข้อที่ 12 ท่านรู้สึกภูมิใจในตนเองหรือไม่ ข้อที่ 13 ท่านรู้สึกมั่นคงปลอดภัยเมื่ออยู่ในครอบครัวหรือไม่ ข้อที่ 4 หากท่านป่วยหนักท่านเชื่อว่าครอบครัวจะดูแลท่านเป็นอย่างดีได้หรือไม่ ข้อสุดท้ายข้อที่ 15 ค่ะ สมาชิกในครอบครัวมีความรักและผูกพันต่อกันหรือไม่ และนี่ก็คือ 15 คำถามสั้นๆค่ะ ที่คุณเนี่ยสามารถตอบและวัดดัชนีสุขภาพจิตของตัวเองได้ การทำแบบทดสอบนี้นะคะ คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถเข้าไปถามได้ที่เว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิต ไอเดียจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ไว้ให้ค่ะ สามารถเข้าไปทำแบบทดสอบเพื่อวัดระดับสุขภาพจิตของคุณได้เลยค่ะ โดยคะแนนจากผลที่ได้นะคะ คำนวณออกมาแล้วเนี่ยเพื่อหาคำตอบว่าตอนนี้สุขภาพจิตของผู้ทดสอบเนี่ยอยู่ในสภาวะใด ซึ่งคำตอบนะคะจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน เทียบจากเกณฑ์ปกติที่กำหนดไว้ คนที่ได้คะแนน 51 ถึง 60 คะแนน แปลว่าคุณเนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดีมากกว่าคนทั่วไป ถ้าหากว่าได้คะแนน 44 ถึง 50 คะแนนนะคะ หมายความว่าคุณมีสุขภาพจิตเท่ากับคนทั่วไป และถ้าได้คะแนน 43 หรือว่าน้อยกว่า 43 แปลว่าคุณมีสุขภาพจิตแย่กว่าคนทั่วไปค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังก็ต้องเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อทำการทดสอบสุขภาพจิตของตัวเองค่ะ ซึ่งไอเดียเองก็ลองทำแบบทดสอบมาแล้วค่ะ คะแนนที่ได้ก็คือ 44 คะแนนค่ะ อยู่ในเกณฑ์สุขภาพจิตเท่ากับคนทั่วไป และถ้าหากใครนะคะที่ต่ำกว่าเกณฑ์หรือว่ามีสุขภาพจิตแย่กว่าคนทั่วไปเนี่ย ทางกรมสุขภาพจิตก็แนะนำว่าให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อสุขภาพจิตที่ดีขึ้นค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้รู้ไปแล้วว่าสุขภาพจิตของตัวเองเป็นอย่างไร ต่อมาเราลองมาดูวิธีดูแลสุขภาพจิตใจของเราให้ดีอยู่ตลอดเวลากันดีกว่าค่ะ เพราะจิตใจของเรามีผลต่อการดำรงชีวิต ชีวิตจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับจิตใจของเราด้วยค่ะ ไอเดียขอแนะนำ 5 วิธีง่ายๆ แต่ว่าดูแลสุขภาพจิตใจของคุณให้ดีอยู่ตลอดเวลาได้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 1 ออกกำลังกายเป็นประจำ ต้องบอกว่าการออกกำลังกายนะคะ สามารถเพิ่มความสุข ลดความเครียดได้ดี คุณผู้ฟังอาจจะกำลังคิดว่าออกกำลังกายเนี่ยนะ เพิ่มความสุข แค่คิดจะออกก็เป็นทุกข์แล้วใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นค่ะ ขอให้ลองไปออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยอาทิตย์ละ 2 วันดูค่ะ รับรองว่าคุณจะติดใจอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 2 กินอาหารเพื่อสุขภาพ สิ่งที่คุณกินเข้าไปนะคะ อาจส่งผลต่อสุขภาพสมองและอารมณ์ของคุณโดยตรง ซึ่งหลายคนเนี่ย ในส่วนมากนะคะ ก็จะละเลยในเรื่องนี้ ขอให้ลองใส่ใจเรื่องอาหารการกิน เพื่อสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจที่ดีขึ้นของตัวคุณเองค่ะ ข้อที่ 3 นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับมีผลกระทบอย่างมากต่อสุขภาพจิต พยายามนอนหลับอย่างมีคุณภาพให้ได้คืนละ 7-9 ชั่วโมง แล้วคุณจะตื่นขึ้นมาอารมณ์ดีแจ่มใสทั้งวันค่ะ ข้อที่ 4 จัดการความเครียด คุณต้องระบุสิ่งที่ทำให้คุณเกิดความเครียดและหาวิธีการรับมือค่ะ เช่น การนั่งสมาธิ การฝึกหายใจเข้าออกลึกๆ หรือการจดบันทึกเพื่อระบายและผ่อนคลายความเครียดที่เป็นพิษต่อตัวคุณออกไปค่ะ ข้อที่ 5 ดูแลความสัมพันธ์ พยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้ง กับเพื่อนฝูงและคนในครอบครัว การที่เรานะคะได้รับกำลังใจที่ดีจากเพื่อนและครอบครัว มีความสำคัญมากๆต่อสุขภาพจิตของเรา หากรู้สึกทุกข์ใจมากๆ พูดคุยกับเพื่อนและคนในครอบครัวบ้างก็ได้ค่ะ เมื่อจำเป็น เพื่อคุณภาพการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นของตัวคุณเอง สุขภาพจิตของเราทุกคนนะคะ แตกต่างกัน ดังนั้นสิ่งที่ใช้ได้ผลกับคนหนึ่งอาจไม่ได้ผลกับอีกคนหนึ่ง คุณผู้ฟังต้องค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณเอง และถ้ามันถึงที่สุดจริงๆ ไม่รู้จะทำอะไรเพื่อให้สุขภาพจิตของตัวเองดีขึ้น ก็อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญค่ะ เมื่อคุณจำเป็น คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะกับเนื้อหาใน episode นี้ สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้อย่างเช่นเคยค่ะ และถ้าคุณผู้ฟังนะคะ คิดว่า EP นี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ